สวัสดีค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าใครว่างเข้ามาฟังพลังงานกันนะคะ เข้ามาเช็คพลังงานกันว่าวันนี้จะเป็นพลังงานในรูปแบบไหน ตรงกับคุณบ้างหรือเปล่า ส่วนพลังงานในคลิปนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่ คนคนหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดออกมา แต่เขารู้สึก คิดถึงคุณหรือรู้สึกถึงคุณอย่างชัดเจนนะคะ ในใจเขา ชัดเจนมาก มาดูพลังงานกันนะคะ เขาคนนี้รู้สึกชัดเจนในใจ เพราะว่าคุณเป็นคนปลุกพลังงาน ปลุกความคิดถึงที่เขามีให้คุณในตอนนี้ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดหรือทำอะไร คุณอาจจะเคยเป็นห่วงเป็นใยเขา คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นผู้ให้ และขณะเดียวกันคุณก็เป็นแรงดึงดูดในตัวเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่า มันมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในตัวเขา เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่เขาอาจจะไม่เคยคิดและไม่เคยทำ หรือว่าความรู้สึกนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น ในจิตใจเขาหรือในตัวตนเขาก็ตาม มันเป็นพลังงานที่เหมือนความรักที่เข้ามาเยียวยาสิ่งที่เคยขาดหายไปจากตัวเขา คุณอาจจะเป็นคนที่เคยเข้าใจเขามากที่สุด เป็นคนที่มีความลึกซึ้งละเอียดอ่อนในความรักในการเยียวยาคนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจสิ่งที่คุณทำให้ สิ่งที่คุณเคยแนะนำ สิ่งที่คุณเคยปกป้องเขาก็ตาม ซึ่งเขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขาอยากเปิดใจในความรักหรืออยากจะทุ่มเทความรักความรู้สึกให้กับคุณเช่นกัน ถึงแม้เขาจะไม่เคยกล้าเชื่อใจใครมาก่อนก็ตาม ไม่กล้าทุ่มเทให้กับความรักจริงๆจังๆกับใครมาก่อนก็ตาม ครั้งนี้เขาเหมือนกับเขาเต็มใจตั้งใจที่จะทุ่มเท สิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาไว้วางใจคุณนั่นเอง สิ่งที่เขาคิดอยู่นี้ มันก็เป็นเพราะความเชื่อใจที่เขามีให้กับคุณ หรือคุณมีให้กับเขามาก่อนก็เป็นไปได้ เหมือนเขาอยากตอบแทนสิ่งที่คุณทำให้เขา สิ่งที่คุณให้ความจริงใจให้เขา เพราะเขารับรู้ว่าสิ่งที่เขาเคยรับมา สิ่งที่เขาได้มานั้น มันไม่เหมือนกับคนคนอื่นที่ เคยให้เขาหรือเขาได้รับมา เขาอาจจะมีความระแวงในความรักก็เป็นไปได้คนคนนี้ ที่ผ่านมาถึงแม้เขาจะเจอความรักก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเจอคุณ เขาอาจจะเจอความรักที่เขายังไม่เปิดใจทั้งหมด เขาอาจจะเจอความรักที่เคยทุ่มแล้วแต่ทุ่มผิดคน มันอาจจะได้ความรักที่กลับมาไม่เท่ากับสิ่งที่เขาทุ่มไป เหมือนคนคนนี้จะกลับมารักตัวเองมากมาย และก็ไม่กล้าให้หัวใจ ไม่กล้าให้ความรู้สึกกับใครไปเต็มที่เต็มร้อย แต่มันไม่ใช่คุณ ตอนนี้เขาอยากจะทุ่มเทความรู้สึกทั้งกายทั้งใจ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ จุดมุ่งหมายในอนาคตเขามองว่าในครอบครัวต้องมีคุณอยู่ด้วยในชีวิตเขา เขาคงคิดมาสักพักแล้วก็เนิ่นนานแล้ว เขาพยายามที่จะถามตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่มั่นใจเขาหรือยัง สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ มันจะเป็นอะไรที่มีแต่ความมั่นคงเท่านั้น สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึกณตอนนี้มันก็เกี่ยวกับคุณ อาจจะเป็นเพราะคุณนั่นแหละที่ทำให้เขาเห็นโลกที่สมบูรณ์แบบ จนเขาอยากมีครอบครัว จนเขาอยากมีคุณเป็นจริงเป็นจังเป็นกิจจลักษณะ เพราะคุณอาจจะเคยเติมเต็มทั้งในมิติทางร่างกายและจิตใจให้กับเขา แบบจิตวิญญาณโดยเขาไม่รู้ตัว หรือคุณก็ไม่รู้ตัวก็ตาม มันจะเป็นความสุขที่เป็นเหมือนครบวงจรหมดเลย เขาไว้วางใจคุณได้ เป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะอธิบายออกมาไม่ได้ มันเป็นระดับจิตวิญญาณ มันเป็นพลังงานของคู่บุญหรือคู่ที่มีจุดมุ่งหมายร่วมกัน เขารู้สึกว่าคุณคือปลายทางแห่งการเดินทางทางชีวิตและจิตใจของเขา เขาอยากเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่มันมั่นคง แต่ไม่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าปลายทางมันจะเป็นอย่างไร แต่เขากล้าทุ่มหัวใจ กล้าทุ่มความรู้สึก และเขาก็อยากลองศึกษาคุณ อยากเดินข้างๆคุณเพื่อให้สิ่งที่เขาคิดแล้วก็คำว่าครอบครัวมันเกิดขึ้น เหมือนคุณเป็นคนที่ให้แสงสว่างในทางจิตใจและในทางความคิดของเขาว่าสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะรักใครมากกว่าตัวเองแล้ว เขากลับรู้สึกว่าความคิดของเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลย เพราะเขาอยากจะรักคุณไม่น้อยกว่าสิ่งที่เขารักตัวเองณตอนนี้ เขาอยากเดินเข้ามาใกล้คุณ อยากหยุดเวลาไว้กับความรู้สึกที่ณตรงนี้ที่มีให้คุณ และหัวใจของเขาก็ยังกลัวการเสียการควบคุมของตัวเขาเอง และเขาก็ไม่อยากจะเสียคุณไปด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเปิดระดับจิตวิญญาณให้เขาหรือเป็นกระจกส่องสะท้อนตัวตน สะท้อนสิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นในมุมในตัวของเขาเอง ความคิดของเขาเอง หรือเป็นมุมมองใหม่ๆ สิ่งที่เขาไม่เคยคิด สิ่งที่เขาคิดไม่ถึงว่าจุดจุดนี้เขาจะเป็นไปได้ เปลี่ยนไปขนาดนี้ หรือว่าเปลี่ยนความคิดกับเขาได้ขนาดนี้ก็ตาม คุณทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ทำให้เขารู้สึกอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดคำพรรณนาใดๆ หรือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ว่าเขาจะทำอะไรบ้าง และสิ่งสิ่งนั้นจะมีคุณอยู่ด้วยในอนาคตก็ตาม แม้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เขาคิดกับคุณณตอนนี้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยน ถึงความเข้าใจ บางทีเขาพูดอะไรคุณเป็นผู้ฟังที่ดี คุณเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องพยายาม และความรักที่คุณเคยมอบให้กับเขา เหมือนกับเป็นความรักที่คุณไม่ได้อยากจะได้อะไรกลับมาตอบแทน หรือไม่ได้เรียกร้องให้เขาทำอะไรให้กับคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ลึกแล้วก็ฝังใจของเขา โดยที่เขาไม่ได้พูดให้คุณได้ฟังได้ยินก็ตาม และมันเป็นความจริงในใจของเขา ที่เขาอยากจะเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ แล้วก็อยากจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้ให้กับคุณ และไม่ว่าคุณจะมีใครอยู่ไหมณตอนนี้ พลังงานอยากบอกคุณว่า สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณให้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ สิ่งที่คุณให้ด้วยไม่หวังผลตอบแทน มันกำลังเป็นแสงดึงดูดของคนกล้าที่จะเดินเข้ามาหาคุณแบบด้วยความจริงใจ แม้ที่ผ่านมาคุณอาจจะให้ไปโดยที่ให้กับ คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณก็ตาม แต่ณตอนนี้จะมีคนที่เข้ามาหาคุณ ที่เดินเข้ามาหาคุณและอยู่กับคุณตลอดไป เพราะว่าเขาเห็นคุณค่า เห็นแสงสว่างในตัวคุณ เห็นคุณค่าความดีและก็จิตใจที่คุณเคยให้เขาโดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นเอง คุณคือบ้านในใจของเขาสำหรับคนที่จะเดินเข้ามาหาในชีวิตคุณ ถึงแม้ตอนนี้เขายังจะไม่ได้พูดอะไรให้คุณฟังก็ตาม คุณคือแรงบันดาลใจที่ปลุกไฟในหัวใจของเขาขึ้นมาให้รักคุณ ขึ้นมาให้ตื่นตัว ขึ้นมาให้เป็นคนที่ดีสำหรับคุณอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขาอยากเริ่มต้น อยากเริ่มใหม่กับชีวิตที่มีคุณ อยากเชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เป็นความรักที่ดี ขอให้เป็นชีวิตครอบครัวที่มีความสุข ขอให้เจอคู่ชีวิตที่เกื้อหนุนกันและกัน น้อมรับพลังงานที่ดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ